อ่าหลบหลบไปเลย เดี๋ยวไม่ผ่านกองเซนเซอร์ YouTube แบน โอเค สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Phothalai นะ ก็มาอยู่กับโปรทัศน์นะครับ โปรประจำทีม โปรส่วนตัวเรียกว่า
เรื่องกอล์ฟแหละ
อ่า นะ
เรื่องกอล์ฟต้องเอ่อทัชทรฮะไทยเอ็งเจิลก็มีอยู่ค่ายเดียวแล้ว
มีอยู่ได้เดียวนะ
ค่ายเดียวครับผม
ก็หลังจากที่วันนี้ แล้วก็ไม่ได้มารีวิวเรื่องกอล์ฟกันนานแล้วนะ
ก็ก็คือตอนนี้เราก็มาปรับวงปรับพื้นฐานของการตีกอล์ฟ เอ่อของไทยเอ็งเจิล
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟมือใหม่เมื่อก่อนนี่คือตีแบบมั่วๆเอาเอามัน แต่ตอนนี้คือเริ่มมาปรับวงนะ
คือตอนนี้ก็ต้องเริ่มให้มีทักษะละจากการเอามันนี่คือต้องเอาจริงครับ ค่อยขยับไปเรื่อยครับผมวันนี้ ประเมินสถานการณ์ก็เพิ่มมาอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าถือว่าตีกอล์ฟมือใหม่ได้ up level ขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับผมก็ดูดูในคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอัพลงไปในคลิปติดตามได้ติดตามได้ในคลิป
ใช่ใช่ ก็ส่วนคลิปที่เราเล่นกันก็เดี๋ยวจะอัพโหลดลงไปนะครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ส่วนใครที่อยากมาเล่นกับเรานะครับ เราเล่นกันแบบพื้นๆนะเราเราไม่ได้เล่นแบบโปรเพื่อไปแข่งนะ เราเล่นแบบเอา
ใช่
connection เล่นเอามัน
แมทชิ่งธุรกิจนะฮะมากกว่าแล้วก็ในส่วนของการมา
อ่า
คุยธุรกิจในสนามกอล์ฟเนี่ยให้มองเป็นภาพนะเราไม่ได้เราไม่ได้อวดว่าเอ้ยเรามีนู่นนี่เนี่ยนะฮะเราแค่เพิ่มทักษะในการดีลธุรกิจ เอ่อมากกว่านะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะลงสนามจริงหรืออยากลองให้ฝึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยยินดีนะครับ
ยินดียินดียินดี
ก็ติดต่อ inbox เข้ามา
ยินดี inbox เข้ามาได้เลยนะครับ สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน สอนให้ฟรี แต่ว่าคุณต้องมีธุรกิจมา matching กับเรา
ก็ต้องต้องมีต้องมีของมาด้วยฮะ
ต้องมีของ <laughs> ต้องมีของ
ต้องเป็นคนที่มีของด้วยนะครับต้องทีโอเคแหละเรา sharing ฮะถูกไหมฮะก็คือกลุ่มเราต้อง sharing ด้วยกัน
สวยงามก็โอเคได้อยู่
ก็สมาชิกสินค้าธุรกิจเราเป็นหมื่นรายการ
ก็เดี๋ยวตีอีกลูกหนึ่ง ก็จะมีอ๋อนี่ยัง
คุณมีอะไรคุณเข้ามาได้เลยยินดีครับ
ประมาณ
โอเคนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายจะ pan ให้ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ จบคลิปแค่นี้ แล้วพบกันคลิปหน้าแล้วกัน
Say, and I get lost in the nothingness inside of me. I was confused, and I let it all out to find that I'm not the only person with these things in mind. But all the vacancy the words revealed is the only real thing that I've got left to feel. Just stuck, hollow and alone, and the fault is my own, and the fault is my own.
โอ้ระยะสวยเว้ย
ถ่ายรูปหน่อยตัวเองถ่ายรูปไว้หน่อย
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย
ค่อยขึ้นครับผม ยอด
อยากเป็นคนที่ได้ ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจูบพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
โอ้ย โอ้โหมันใสมันใส ชอบควงชอบควงโอเค นิ่งนิ่งนิ่งครับอ่าไม่ต้องรีบ ซ้ายขึ้นนิ่ง นี่คือกะว่าจะให้ไกลนะครับผม
กะจะให้ไกล
ก็ไม่เป็นไร ตีไปก่อนครับเอาลูกช้าๆก่อนอ่าช้าๆ โอเค ก็ ลูกก็วิ่งอยู่นะครับผม ร้อยยี่สิบ สามหลานะครับ
ใช้ได้นะ
ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เอาใหม่
ขออีกขอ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 
ขออีกขออีกขออีก ใช่ถูกต้อง เอาใหม่ค่อยๆ ค่อยตั้งตั้งฉากเป็น ตั้งฉากอะรู้จักฉากไหม
นี่นะ
อันนี้ไม่ใช่นี่งอเห็นไหมแขนงอแล้ว
นี่อ่ะ
ถูกต้อง
อ๋อ
เออเอาใหม่อ่าเอาใหม่ ตั้งฉากฉาก นั่นแหละตั้งพยายามตั้งฉากให้แล้วก็เวลาลงอ่ะลงลงลงด้านข้าง
อ่ะ
อ่าเวลาลงลงด้านข้าง อย่างงออ่าใช่ ลงด้านข้าง คือแขนเนี่ยแขนแขนเนี่ยพยายามชิดตัวไว้อ่ะมึงหนีบไม่ไม่ให้มันหล่นอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
อ่ะเอาจับ เอาก็ดิจับดิเออ เวลายกอ่ะ
อ้าวตอนนี้ต้องให้
ก็หนีบไว้ไม่ให้หล่นอ่ะ
ต้องให้กูหนีบนี่อ่ะ
เออวิธีวิธีเทคนิคมันเป็นเทคนิคอ่ะ ยก
นี่นะ
เออ จริงๆ เอาละอัดอยู่นะครับตอนนี้โอเค ซ้อมลมนะครับ ซ้อมลมก่อนซ้อมลมก่อน โอเค ซ้ายขึ้นยกพับแขนเออ อย่างงออย่างงอ ซ้ายยกขึ้นลากมายาวๆมาทางนี้เออ ถูกต้อง เอาแล้วครับของจริงแล้วครับ ลากมาลากมายาวครับเขา โอ้โห สุดยอดโอเค ดูผลงานนะครับโอ้ตะเติม
ตึงตึงตึง
อุ้ยร้อยสามสิบโอ้โหโอเค อ่ะขออีกรอบนะครับ อ่าโอเคครับอันนี้รอบแก้มือนะครับผมอ่าค่อยๆขึ้นซ้ายขึ้นนะครับเหมือนเดิมครับผม คือ อย่าอย่าลังเลในการซัดนะครับ ขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ โอเค หมุน โอเค อันนี้คืออยากให้ไกลนะฮะ ไม่เป็นไร เอาเข้าเต็มที่เลยฮะ เออ ขากว้างๆหน่อย ขากว้างๆหน่อย ขา ทางขาอีกทาง โอ้ ไอ้ อันนี้เฟดออกน่าจะเท่าเดิมนะฮะ เพราะว่ามันเฟดขวา อ๋อ ต่ำกว่า เอาใหม่ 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 คือขาเนี่ยต้องออกมาอีก อีก เออ ประมาณเนี้ย โอเค นี่แหละ เมื่อกี้ ขยับออกมาหน่อยนึง โอเค ค่อยๆขึ้น ค่อยๆ ค่อยๆ ลากมา เออ ซัด ค่อยๆ สาม สี่ อ๋อ อันนี้งัดครับ อันนี้งัด ซ้าย ซ้ายต้องแทง ซ้ายต้องแทงใหม่ เออ โอเค หมุนตัวด้วย โอ้ย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดการหมุนตัวเป็นอย่างนี้ครับ โอเค ผลงานนะครับ ลูกนี้น่าจะร้อยสี่สิบประมาณ เฮ้ย เฮ้ย
อยากทุบสถิติทุบสถิติ
พับแขนพับลำบาก ไม้ตีอย่างนี้อยู่เลย เอง อ่ะเปลี่ยนมา นี่เปลี่ยนเหล็กแล้ว เปลี่ยนเป็นเหล็ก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  เหล็กเก้าก็ได้เหล็กแปด ระยะระยะมัน ระยะมันจะได้ ขึ้น
แต่สามสี่ยังมีขาตั้งกล้องอยู่เลยนะ
มีลูกค้าอยู่สามห้าไง มีลูกค้าอยู่แต่ว่าเทคนิคมันอยู่ที่การจับ